ที่ร้านลูกชิ้นนายใช้หนองมนครับ รอบสองอร่อยมาก มาต้องมาก่อนเที่ยงเที่ยงคนเยอะ สั่งสองแล้วกันเอาเส้นใหญ่โฟพิเศษชามหนึ่ง ทานนี่แล้วก็กลับบ้านด้วยสองถุงเหมือนกันเหมือนกัน เกี่ยวกับมันเลย ร้านเขาร้านเขาสะอาดด้วยนะ อยู่ก่อนถึงติดถนนสุขุมวิทอยู่ก่อนถึง หนองมนครับ
แล้วก็
อ๋อมีรถเพิ่มมาจอด
แล้วก็ใส่ถ้วยงา
โอ้โหนี่ ชามเบลเลอร์เลยอะ
ก้อนเกี๊ยวปลา
ชามชามใหญ่อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยชามใหญ่อะ
อันนี้แปดสิบค่ะ
หรอ เอาเออเอามาเอาอย่างนี้เปลี่ยนได้ไหมเอาอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเส้นเล็กยำค่ะ เป็นเส้นใหญ่โฟก็ได้เลยพี่อยากทานใหญ่โฟ
เอาเถอะ อ๋อมันมันมันใส่เส้นปลาด้วยใช่ไหม
ค่ะใส่ให้ค่ะ
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็ใส่เส้นปลาด้วยเนาะเอาชามใหญ่แบบนี้นะคะ
เออ อ่าฮะแล้วเอากลับเอากลับบ้านด้วยนะ
อ่ะ กลับบ้านที่นึงเหรอคะ
กลับบ้านสองถุง
สองถุงเหมือนกันเหรอคะ
พิเศษเหมือนกันอ่ะฮะ
โอเคค่ะ
สองร้อยค่ะ
จ้า
อันนี้เป็นยังไงแม่
อันนี้เกี๊ยวปลาโฟยำ
มากินรอบสองแล้วอร่อยมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาร้านเปิดทุกวันนะใช่ไหมเนาะ
ค่ะปีใหม่เราไม่หยุดนะคะ
โอเค อ่าเขาสะอาดด้วยฮะ
ก็สิบห้า สิบห้าย้ายเข้าไปข้างในเด้อ
แสงพี่
โอเคหนึ่ง
นี่เป็นเกี๊ยวปลาโคยำค่ะ
อันนี้เป็นโฟยำค่ะเนี่ย
เดี๋ยวช่วงนี้ เป็นกระดาษ
อ๋อผมได้ของผมใช่ไหมฮะ
ยังไม่ใช่ของพี่ค่ะ
ออกออกอ๋อ
ก็เป็นแต่ยา
แล้วเปลี่ยนเป็นเกี๊ยวปลาโฟยำแล้วกันนะแต่ใส่เส้นเหมือนเดิม
เราใส่ให้ค่ะของพี่ใส่ทั้งเกี๊ยวปลาใส่ทั้งเส้นปลาไหมคะเราจะจัดจัดไปเก้าสิบบาทนะคะ
โอเค ใช่ใช่ฮะ ได้ครับโอเค
โอเคค่ะเป็นโฟยำด้วยกันไหมคะ
อ่าโฟยำฮะ
โอเคค่ะ
เรากลับบ้านด้วยนะเหมือนกัน
ค่ะ
โอเค
กลับบ้านสองที่นะคะทานที่ที่กลับบ้านสองที่
เอาได้ ใช่ครับ
ค่ะ
กินชามใหญ่เลยมันนานๆมาที
โลสิบห้า
แล้วก็บรรยากาศดีร้านเขาสะอาดมากเลย แล้วมีขายลูกชิ้นปลาด้วยดูราคาตามตามป้ายอะฮะ อยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยเนี่ย ก่อนถึงหนองมน คนเริ่มเริ่มมากินแล้วนะเริ่มเยอะ
เดี๋ยวทำให้พี่น่ากินน่ากิน เอาโปรยำมาเลยพี่น้องครับ ถ้วยสิจ๊ะ
ถ้วยถ้วย ถ้วยเสร็จแล้วก็ถุง
เชิญค่ะ
ก็มีน้ำไม่ลวก แมน
งานนี้เดี๋ยว
อ๋อนี่ของผมใช่ไหมโอเค
ค่ะนี่ของพี่อ่ะ
โอเค
ใส่เกี๊ยวปลาพี่เขาด้วย อันนี้ค่ะ
กินมากโฟยำใส่เส้นปลาด้วยอ่ะ
อ่าใส่เส้นปลาด้วยโอ้เกี๊ยวปลาด้วยทำเป็นใหญ่เกี๊ยวปลาโคยำมัน
น้ำก็บอก
เกี๊ยวปลาอืม จะได้น่ากิน แล้วก็ ก็เอาหอมไปลูกหนึ่งบ้าง
น้องไอ้เปลี่ยนไอ้ใส่ถุงเอาเป็นใส่เส้นใหญ่แล้วกันแล้วอันนี้ถุงหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อันนี้นี่กินนี่ฮะ
ค่ะอันนี้ใส่เส้นเส้นใหญ่ด้วยนะคะอันนี้มีทั้งเส้นใหญ่มีทั้งเส้นปลา
อ๋อที่อ๋อโอเคโอเคอ๋อมีเส้นใหญ่ด้วยใช่ไหมโอเค
อ่าเอาแบบนี้ค่ะ
ร้านเหมือนกันโอเคสองถุงนะ
ค่ะสองถุง เดี๋ยว
อ๋อนึกว่าใส่เส้นใหญ่อ๋อ กินมาก ได้เสร็จแล้วเขียนอ๋อต้องกินแล้วเนาะ ร้านเขามีข้างในด้วย อืมบิดเลย นี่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 ก็นะ โอเคครับ ครับมันน่ากินมาก
พี่รับน้ำอะไรไหมคะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าขวดน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
พนักงานบริการดีด้วย ร้านในชัยนะครับแนะนำเลยในในชัยหนองมนก่อนถึงตลาดหนองมนติดถนนสุขุมวิทนะครับอ่ะถ้ามาจากไอ้บางพระอ่ะ โอ้ยมาก แสง ครับของทาง แนะนำนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ